กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นในป่าอย่างเพลิดเพลิน ขณะนั้นเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
นั่นมันกลิ่นอะไรน่ะ หอมจัง หุยนั่นมันเนื้อชิ้นโตนี่ หู น่ากินน่ะ
เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ได้คิดแผนการขึ้นมาได้ทันที
นี่นี่เจ้ากา ตาของเจ้าเนี่ยนะ มันช่างงดงามเหมือนกับตาของเหยี่ยวเลยแหละ แถมขนของเจ้าเนี่ยนะ มันก็ช่างเงางามราวกับขนนกอินทรีอีกด้วยนะเนี่ย อยากรู้จริงๆเลยเนี่ย ว่าถ้าเจ้าร้องเพลงอ่ะ เสียงมันจะเพราะขนาดไหนนะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มาเฝ้ายกยอปอปั้น ย่อมหวังผลประโยชน์จากเราเสมอ